สวัสดีครับ ซุมื้อก็พ้อกับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน ซึ่งผมธีระพงษ์ โสดาศรี อดีตอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ สิมาเว้า มานำเสนอภาษาไทยถิ่นอีสานให้ท่านได้ฟังกันครับ
มื้อนี้เสนอคำว่าเสียหญ้า คำว่าเสียหญ้า ออกเสียงดูครับ เสียหญ้า เสียหญ้านี่หมายถึงดายหญ้าเด้อครับ บ่แม่นหญ้าเสีย หรือว่าบ่แม่นหญ้าตายครับ เสียหญ้านี่ครับ เป็นคำกริยา แปลว่าดายหญ้า การเสียหญ้านี่ในอดีตนี่ครับ ต้องใช้เสียมเท่านั้นเด้อครับ เพราะอุปกรณ์ก็มีแค่เสียม สมัยก่อนมันเถาะ หากใช้จอบใช้มีดก็สิเอิ้นเป็นอย่างอื่น เช่น หากใช้จอบเนี่ยก็สิบอกว่าถาง ไปถางหญ้า หากใช้มีดก็สิเอิ้นว่าไปตัดหญ้านี่ครับ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยครับ เสียมมันก็อาจสิบ่สะดวก มันต้องไปก้มๆ เงยๆ มันต้องไปนั่งปวดหลังปวดแอว ฉะนั้นลางเทื่อก็ โอ้ มีอุปกรณ์ซอยในการมาเสียหญ้าหลายอย่างครับ แว็กหญ้าก็มีเด้อครับ ซุมื้อเนี่ย มีการแว็กหญ้าว่าเถาะ หรือลางเทื่อก็เนี่ย เอาอุปกรณ์ที่เฮ็ดดีๆ นะครับ ยืนเสียหญ้านะครับ ให้มันสะดวกสบายขึ้นนะครับ และก็ได้ผลด้วยนะครับ ดีพร้อม สะดวกง่ายดาย บ่เมื่อย บ่ปวดหลังปวดแอว หญ้ามันเกิดนำท้องไร่ท้องนา หรือเกิดนำกอข้าวก็มีเด้ครับ ฉะนั้นการเสียหญ้าเนี่ย อุปกรณ์ที่สำคัญก็จั่งเสียมจั่งที่ว่านั่นแหละนะครับ มันจั่งสิได้ผลครับ นี่คือความหมายของคำว่าเสียหญ้า เสียหญ้า ลองออกเสียงดูครับ เสียหญ้าเป็นคำกริยา หมายถึงดายหญ้า ส่วนใหญ่จะใช้เสียมเท่านั้นจึงจะใช้คำว่าดาย แต่ว่าปัจจุบันประยุกต์ใช้หลายอย่างนะครับ ก็ถือว่าไปตัดหญ้าก็ได้ครับ หรือว่าไปดายหญ้า คำโบราณของอีสานบ้านเฮาครับ
พ้อกันใหม่กับรายการภาษาไทยถิ่นอีสาน และผมธีระพงษ์ โสดาศรีในมื้อต่อไป สำหรับมื้อนี้สำบายดีครับ